ดูสภาพก่อน
由进入车站或是车厢。
เอาให้ทันนะ ไหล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 
ไม่ได้ถอย แต่อย่างน้อยเราก็คิวแรก เราต้องคิดบวกไว้ก่อน นี่เป็นครั้งแรกที่จะมาดิสนีย์แลนด์ฮ่องกง
ใช่ ฉันอะเคยมาตอนที่ดิสนีย์เขาเปิดใหม่ๆ น่าจะประมาณสิบกว่าปีที่แล้วละ
มิกกี้เมาส์โต้คลื่นอ่ะ เพิ่งเคยเห็น
แต่คิดว่าถ้าเกิดไปนะ ทุกอย่างจะใหม่หมดเลย เพราะว่าจำไม่ได้
เฮ้ยเห็นคนเขาเดินมาแล้วเขามีไม้จิ้มฟันติดเนี่ย แสดงว่าข้างบนต้องมีของกิน ฉันเคยขึ้นมาแล้ว เพราะนั้นอ่ะ ฉันว่าฉันรอเธอข้างล่างดีกว่าว่าอย่างเราอะนะทำอะไรก็ได้ตามใจฉัน ตามสังขาร
กูฟี่อยู่ข้างหลัง
ไอ้คอฟฟี่
And now, be amazed as magic takes flight with Flights of Fantasy, beginning in just a few moments.
ไหนคอฟ ฟี่ คุณลุงมาทัก เลยจำไม่ได้เลยว่า ได้เซียมซีเบอร์อะไร ขอไปเสี่ยงใหม่ อุ๊ย ฉันว่านะ ขอเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม
อ้าวเมื่อกี้ตอนพาเลทบอกให้เข้าก่อนไม่เข้า
ไม่ไหวแล้ว ก็ตอนนั้นยังไม่ปวดนะเข้าใจเปล่า เดี๋ยวรอแป๊บนึง
จะถึงไหมเนี่ยเครื่องเล่นเนี่ยจะถึงไหม เนี่ยตอนเนี้ยเราอยู่หน้าปราสาทเจ้าหญิงนิทรา ซินเดอเรลล่า เจ้าหญิงนิทรา
เหรอ
เออ
ซินเดอเรลล่า
ไม่ใช่
เขามีประวัติดอกบัวด้วยนะ ไม่ต้องไม่เป็นไรอันนั้นเดี๋ยวไปหาดูเอาแล้วกันเนาะเออถ้าไม่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ไม่เขามีประวัติดอกบัว
เหรอ เออ เข้าไม่ได้บอกว่าใช้ octopus ว่าใช้ octopus นะ ไปหานี่ดิเจ้าหน้าที่อ่ะ หยิบบัตรโรงแรม ขึ้นรถ
ขึ้นรถไฟฟ้าเอาบัตรโรงแรมเสียบ
โอเค มาถึงโรงแรม
เอาบัตรรถไฟฟ้าเสียบ
ไม่ได้ว่ะ โอเค
โอเคเอาล่ะ
โอเค
ถึงห้องสักที คอยพบกับรายการ
ทูป้าเวิลด์
โลกของป้าป้า no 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 no
no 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 แบบว่า
ทูป้า World the reality
แบบ เออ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 
เออเออเออ
คอยพบกับรายการ ทูป้าเวิลด์
The reality
โลกของป้าป้า
เออ